ไข่เจียวมาม่าครับผม เครื่องปรุงตามในคลิปเลยครับ อันดับแรกครับ ต้มน้ำให้เดือดครับ พอเดือดครับ เราก็ใส่มาม่าลงไปแล้วครับ1ซองครับผม ต้มมาม่าจน มาม่าสุกนะครับ ต้มจนมาม่าอ่อนนะครับ เราก็จะทำการ เทน้ำทิ้งครับ เราจะเก็บไว้แค่มาม่านะครับ และนี่คือมาม่าที่ได้ครับ สวยงามครับผม หลังจากนั้นครับนำมาม่าเทใส่ในหม้อเลยครับ เสร็จแล้วตามด้วยครับ เครื่องปรุงวัตถุดิบครับ ไข่ครับใช้3ฟองนะครับ ต่อมาม่า1ซองนะครับ แล้วก็ ใส่เครื่องปรุง1ซองที่มากับมาม่านะครับ ใส่ไปหมดซองเลยครับ พอดีลืมเอาไข่อีกใบมาครับ ก็เลยต้องขึ้นไปเอาครับ 3ฟองนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตีไข่ครับ ให้เข้ากันกับมาม่าเลยครับผม ตีไข่ให้แตก ให้เข้ากันกับมาม่าเลยนะครับ และเครื่องปรุงที่ผมลืมก็คือฝาเขียวครับผม ซอสฝาเขียว แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับ ก็คือ ผงชูรสครับผม ใส่หลายแซ่บหลายครับ พอดีในคลิปอาจจะใส่เยอะไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมือหนักครับ โทษทีครับ หลังจากนั้นเราก็ตั้งไฟครับ ให้น้ำมันมันร้อนครับผม น้ำมันก็ไม่ต้องเยอะมากครับ พอน้ำมันร้อนเราก็เทใส่ไปเลย ไข่เจียวมาม่าครับ เราก็ทอดไปเรื่อยให้อีกข้างสุกนะครับผม ก็พลิกนะครับ แต่ตอนพลิกผมไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าผม ถ่ายคนเดียวครับ มันถ่ายยากครับ ใช่ครับ ก็จะเริ่มสวยแล้วครับ นี่เป็นสีเหลืองส้มครับ สวย น่าทานมากครับ ครับ เสร็จแล้ว โรยด้วยพริกไทยป่นนะครับ จัดใส่จาน เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟ